โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะวันนี้ได้อยู่กันในเกม Moonlight Blade อีกเช่นเคยนะครับแต่คอนเทนต์ในวันนี้นะครับจะไม่ใช่เป็นการรีวิวอาชีพนะคอนเทนต์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือรีวิวนะครับ PVP แล้วก็โหมด Battle ROYALE นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาลอง PVP นะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนะครับสู้กับ player บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีโหมดอะไรบ้าง อ่ะตรงนี้ก็จะมีหนึ่งลบหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นห้าลบห้าแล้วก็มีสี่สิบ versus สี่สิบนะครับแล้วจะมีอ่า Battle ROyale นะครับ อ่าในส่วนของในโหมด Battle ROyale เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Free Fire นะครับคุณผู้ชมที่แบบว่า ลงไปแล้วไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สู้กันนะครับในส่วนที่ผมได้เคยลองลงไปเล่นเนี่ยก็จะมีแบบเก็บชุด อ่าเก็บคัมภีร์อะไรประมาณนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนอาวุธอะไรเงี้ยได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมข้างในทีแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะไปลอง Battle ROyale เนี่ยแต่ผมจะมาลองหนึ่งลบหนึ่งก่อนนะครับซึ่งโหมดเนี้ย อาจจะได้เจอบอทด้วยนะครับแต่ว่าผมจะพยายามตัดช่วงที่สู้กับคนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะไป อ่ะลืมบอกอาชีพที่ผมเล่นนะครับตอนนี้ก็จะเป็นทวนนะเดี๋ยวลองเอาทวน พี พี กับผู้เล่นคนอื่นดูนะครับไป อ่ะอันนี้เราเจอกับอาชีพอะไรวะเนี่ย เลเวลเก้าสิบห้า น่าจะเป็นผู้เล่นมั้งครับไม่มีรูปตาช่างมั้งนะ โหโดนเปิดก่อนงี้น่าจะเป็นผู้เล่นเป็นแน่แท้ โอ้โหอยากไม่ได้เลยฮะ โอ้ อยากไม่ได้เลยนะฮะ สเต็ปแบบนี้ สเต็ปแบบนี้ก็ลอยไปก่อนแล้วกัน โอ้ ว้า แน่นอนจริงๆคนคนนี้เออ โอเค บอทหรือเปล่าวะดูนิ่มๆ เอออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าบอทไปนะแต่ผมจำได้ว่า ถ้าเป็นบอทมันจะต้องมีรูปตาชั่งนะ อืม อ่ะไม่แน่ใจเดี๋ยวเราลองไปลงเรื่อยๆนะครับ อะไรเนี่ยกระบี่ปะ เออกระบี่รูปมันเล็กนะครับผมมองไม่ค่อยเห็นนะ คนหรือบอทวะเก้าสิบห้าตลอด อ่ะไม่เป็นไรเป็นแค่บรรยากาศ อ้าวโดนแล้ว อืมขอจิ้มหน่อยจ้า อืมลอยไป อืมอัดมุมครับอัดมุม โอ้ ขอจิ้มหน่อยครับ ลอยไปสิจ๊ะ นี่ผมว่าน่าจะเป็นคนนะเนี่ย บอทมันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ได้ เออ โอ้โหเริ่มเริ่มโดนแล้วฮะ ช็อตนี้เริ่มโดนแล้วเอาคืนบ้าง อืม ลอยไปสิลูกไม่ไม่ลอยอีก เออ เอ๊แต่มันก็ดูเหมือนจะเป็นบอท <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาลงต่อเรื่อยๆนะครับเพื่อการไต่แรงด้วยนะส่วนจะเจอคนเจอบอทนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชมก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปแล้วกัน ว่าผมเจอกับคนหรือว่ากับบอทนะ อันนี้เราเจอกับหมัดเมาเลเวลเก้าสิบสี่ โอเค โอ้โหโอ้โดนจับ หืม หมัดเมาส์รู้สึกว่าอึดมากเลย อ๋ออ๋อจังหวะนี้ เอื้อ อืมโคซีซี โคซีซีเหรอจ๊ะ โอเค อ๋อโดนสวนแล้ว โอเค ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับคุณผู้ชม โอเค รู้สึกว่าเจอกระบี่ค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราจะเล่นให้ขึ้นแรงไปนะครับคุณผู้ชม โอ้ รอบนี้จังจังหวะกระบี่ดีนะเนี่ย หรือว่าอันนี้จะเป็นคนดูแบบมีคอมโบมากเลย ดูแบบมีคอมโบมากเลยนะฮะ โอ้โห ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นคนนะเนี่ย ดูมีจังหวะมากเลย ดูมีจังหวะจะโคนมาก อืมดูมีจังหวะมากเลยลูก ออกก่อนละกัน โอ้โห ออกไปได้ด้วย เออจังหวะดีใช่ไหม เออ จังหวะมันดีแปลกๆอ่ะ อ๋อ เอาละ ล้างซีซีก่อน แล้วก็ลอยไปเลยต่อเนื่อง อย่างนั้นแหละฮะคุณผู้ชม เฮ้ย อันนี้คนแน่เลยคุณผู้ชม เวลหกสิบหก เอ๊ะนี่ผมว่าเนี่ยคนแน่ๆ เออ ชัวร์ปึ๊บ เฮ้ย ใช่เลยอย่างงี้ คนแน่ๆ ไม่มีรูปดาบขึ้นแล้ว ไปกันละจ้า อ๋อ ใช่เลยอย่างงี้ อื้อหือ สเต็ปมันใช่ โอ้ ใช่เลยจ้ะ คนแน่นอน เวลหกเก่งมากเลย อืม จะครึ่งหลอดแล้วฮะ เก่งจริงๆต้องอย่างนี้สิวะ เอออันนี้ผมว่าคนแล้วแหละมันไม่มีรูปดาบขึ้นด้านขวาแล้ว แล้วก็เวลแบบนี้สเต็ปประมาณนี้ อันนี้คนชัวร์ครับมาดูเก่งกว่าพวกเวลเก้าสิบกว่าอีกนะ อืม ราคาขึ้นได้เก้าสิบห้า <laughs> บอทแน่ๆเลยเนี่ย เฮ้ย มีสเต็ปอยู่นะ เฮ้ย อันนี้ คนแล้วแหละตีไม่เข้าเลย เฮ้ยคนเปล่าวะ เป็นไปได้ เป็นไปได้จะเจอคนแล้ว โคตรอึดเลย โอ้ <coughs> ผมว่าอันนี้คนแน่เลยเนี่ย มันดูมีชั้นเชิง หรือบอทจะเก่งขนาดนี้ โอ้โหโดนสวนแล้ว อึดพอกันเลยอ่ะ อืม อึดพอกันเลย อือรู้ซะด้วย ไปกันแล้วจ้า เออ ผมว่าอันนี้น่าจะคน มันดูสูสีดูดีที่สุดแล้ว ลอยไปซะ โอ้ อื้อหือสุดยอดคอมโบไปกินสักหน่อย ผมว่านี่ละคน ผมไม่เคยสู้ใครนานขนาดนี้เลย ชัวร์ชัวร์ชัวร์เออ เออ อืดชิบหาย ลาเกือบหมด เก้าห้าอีกแล้ว เลขสวย อืม มาถึงก็บล็อกเลยเลย โอ้โอ้ มีชั้นเชิงใช้ได้แล้วเราเนี่ย โอ้โห ผมว่าอันนี้ก็น่าจะขนนะ เพราะว่า เลือดผมน้อยกว่าแล้ว <laughs> แค่แหละ แล้วมันก็ดูมีชั้นเชิงนะ แล้วก็อืดด้วยเนี่ย โอ้ โอ้ แฮตทริกคอมโบ รู้มากจริงเนาะ โอ้ ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ อื้อหือ อื้อหือ ว่านี้แหละ คนชัวร์ อืม แต่ถึงยังไงก็ต้องพ่ายแพ้ไปไอ้น้อง เออ หรือบอทมันจะเก่งขนาดนี้วะ <laughs> เนี่ยแพ้บอทนี่เขินแย่เลยนะโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับ พี วี พี นะครับหนึ่งลบหนึ่งก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกันโหมด Battle Royale นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมเจอกับคนมานั้น เดี๋ยวผมจะตัดรอบที่คิดว่าสนุกที่สุดให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกัน ถ้าอันไหนไม่ใช่คนคุณผู้ชมก็บอกนะ หรือวิธีการดูอะไรเงี้ย ผมก็จำไม่ได้ว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันเป็นรูปตาชั่งหรือเปล่านะ เดี๋ยวนี้เราไปดูโหมด Battle Royale กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ไป โอเคครับคุณผู้ชม เราก็มาอยู่ในโหมด Battle Royale เป็นที่เรียบร้อยนะ ค้นหานานนาน <laughs> โอเค อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ ลงมาเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนนะครับ ห้าคนนะครับ แต่ละอาชีพแตกต่างกันไปเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอไปถึงด้านในเนี่ย ก็จะเป็นการโดดร่มก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวก็รีวิวไว้ประมาณนี้ก่อนนะคุณผู้ชม โอเค ก็เหมือน Free Fire นะ <laughs> อ่า มีแผนที่นะครับ เราก็สามารถติ๊กได้นะครับ จะลงตรงไหน เอ่อ แต่เพื่อนลงแล้วไม่เป็นไร <laughs> ก่อกันไปเป็นขบวนแบบนี้นะครับ แนะนำเลยว่าอย่าอยู่ห่างจากเพื่อนนะครับ อย่าอยู่ห่างจากเพื่อน เพราะว่าคุณอาจจะน็อกด้วย combo เดียวได้นะครับ ฉะนั้นไปกับเพื่อนนะ เออ จะได้คอยช่วยเหลือกันนะครับ ผมก็จะตามเพื่อนไปนะครับ เพราะผมเคยแล้ว เดินไปเดี่ยวๆเรียบร้อยเลยฮะ อันนี้คืออะไรครับ <laughs> คืออะไรฮะ หน้าจุ่มนี่คืออะไรฮะ ลงไม่สุด อ่า มีกล่องฮะ มีกล่องเก็บของ อันนี้เป็นประดับ อ่ะ ลงมามันก็จะเก็บชุดอาวุธอะไรพวกนี้แหละครับ โอเค อันนั้นอะไรอ่ะ กวางเหรอ เรายังไม่ได้คัมภีร์นะครับ เราต้องไปหาพวกสมุดคัมภีร์ด้วยครับ จะได้มี skill เพิ่มเติมนะ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่า อ่า เราสามารถเปลี่ยนอาวุธใช้ได้หรือเปล่านะ เก็บของก่อน นี่รองเท้าเหรอ น้ำเต้า นี่มีอะไรบ้าง มีอะไรน้ำเต้าอ่ะ นี่ไงสมุด อ่า ได้มาเล่มหนึ่งนะครับ โอเค เพื่อนตีแล้วก็ตี โอ้ โดดได้ยังไง ได้อะไรบ้าง ของทอง เหมือนมันจะไปเก็บของที่เพื่อนเราทิ้งไว้ โห แม่งเหลือครบเลยนะ ห้าคนนะฮะ แล้วเหลือสามอีกคนนึงไปไหนไม่รู้ อืม เหมือนจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้นะครับ เหมือนจะไปเจอวงในนะ เฮ้ย นี่แหละ สวย นั่นแหละทะเลอะทะล่าออกมาทำไม เนี่ยฮะสิ่งที่ผมจะบอกอย่าทะเลอะทะล่าออกมาคนเดียวแบบนี้ฮะ เดี๋ยวจะโดนเพื่อนจับเอาได้ เฮ้ยน่าโดนว่ะจังหวะนี้ น่าโดนมาก เอ้ยมันจุกมันจุก จัดหน่อยเพื่อน โอ้ทำไมเราโดนแรงจังวะ เอาเพื่อนเดี๋ยวซีซีให้ เออ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละเพื่อน มันต้องลุม เออของนี้ไม่ต้องลุมฮะ สวย โอ้ของทองทั้งนั้น แม่ เราไม่เห็นเก็บของดีได้แบบนี้เลยฮะ เฮ้ย คือแล้วเนี่ยมีการแอบ มีคนแอบว่ะ โอ้ไม่โอ้โหไม่ทันตั้งตัว เออ เรียบร้อยคอมโบเดียว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่านับของมานะผมรู้สึกว่า โดนตีทีเดียวแรงเหลือเกินหรือผมเก็บของไม่เป็นก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าเก็บของซ้ำๆแล้วมันจะแกร่งขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออผมรู้สึกว่าตัวผมบางๆนะครับใครที่เล่นโหมด Battle Royale เป็นก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับว่าเทคนิคการเล่นเอ้ยมันต้องเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนับของหรือเปล่านะครับมาคอมเมนต์บอกได้นะ แต่ส่วนตัวผมว่า ไม่น่านับนะแต่ผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมผมโดนแรงนะครับ อาจจะเป็นเพราะเก็บชุดไม่ดีหรือเปล่านะ แล้วเพื่อนเหลือกี่คนนะ เรียบร้อย ได้ที่เก้าโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับ Battle Royale นะครับเท่าที่ผมสรุปนะอย่างแรกเลยคือก็เปลี่ยนอาวุธได้นะครับอ่าเราก็ต้องไปเปลี่ยนเอาในกระเป๋านะครับแล้วก็สามารถเก็บยาซ้ำๆได้ส่วนอุปกรณ์สวมใส่นะครับเก็บไปก็เท่านั้นเพราะว่ามันไปรกอยู่ในกระเป๋านะครับก็ต้องเลือกใส่อันที่มันดีกว่าแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็พยายามเกาะเพื่อนไปนะครับถ้าเกิดเราหลุดไปคนเดียวอย่างเงี้ยอาจจะโดนซีซีและไม่ได้ขยับเลยนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูเขาจะเกาะเป็นกลุ่มก้อนตลอดเนาะสำหรับโหมด Battle Royale อีกส่วนหนึ่งที่ผมยังไม่เข้าใจนะครับผมรู้สึกว่าตัวผมมันโดนแรงกว่าปกติเหมือนมันนับของยังไงไม่รู้นะตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะ skill เขาสูงกว่าหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมก็สามารถมาแนะนำที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวนะครับในโหมด PVP แล้วก็ Battle Royale นะครับต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไปก่อนนะจ๊ะ จุ๊บๆครับ